สวัสดีค่ะ พาน้องๆมาทำวัคซีนนะคะ แล้วก็พาสอง ไผ่มาตรวจตาด้วยนะคะนี่อีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ โรงพยาบาลที่2นะคะ ที่น้องไผ่เงินกับไผ่ทองมาหาหมอนะคะ โรงพยาบาลแรกก็บอกว่าน้องตาบอดนะคะ โรงพยาบาลที่2ก็รอฟังนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ตะวันนะคะ ตะวัน มาทำหมันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็กำลังจะทำหมันนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันนะคะว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ จ้าเอ๋หนูหนูอุ้ย มองแม่เหรอ มองแม่เหรอลูก เห็นแม่ไหม เห็นแม่ไหมคะ เก่งจังเลยเก่งทั้งสองคนเลยเนี่ย เก่งมากเลยไปหาหมอเนี่ยโอ้โหดิ้นมากเลยเนี่ย ตอนที่หมอวัดไข้เนี่ยฮะ ตอนที่หมอวัดไข้นี่แรงเยอะนะเราอ่ะฮะ ไผ่ทอง ตอนที่หมอ วัดไข้เนี่ยโอ้โหแรงเยอะโอ้ไผ่เงินหาวเหรอคะ ไผ่เงินหาวเหรอคะลูก คุณเก่งนะลูกเหรอ ไปหาหมอเป็นไงมั่งหมอบอกว่าไงมั่ง ฮะ หมอบอกว่าไงมั่งคะ พวกหนูเป็นยังไง โอ้ยหาวสบายใจ สบายใจมีความสุขมากเลยแม่ มีความสุขมากเลยแม่ ไปหาหมอแล้วผลออกมายังไงคะ ผลออกมายังไงคะ ผลออกมายังไง ตาพวกหนูเป็นยังไงอะลูกคุณหมอว่ายังไงคะ เอ้ย น้องๆไปหาหมอมา2ที่แล้วนะคะ หมอทั้งสองที่ หมอที่แรกบอกว่าน้องตาฝ่อหมดแล้วนะคะ ตาบอดนะคะ แล้วก็ไผ่เงินเนี่ยหมอบอกว่าตาบอดชัวร์แน่นอนหมอที่แรกบอกนะคะ แล้วก็ไผ่ทองหมอบอกว่าก็ยังพอมีลุ้นอยู่บ้างนะคะรอโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะไผ่ทองนะคะหมอที่แรกว่าอย่างนี้นะใช่ไหมคะใช่ไหมคะลูก โอ้เงยหน้าขึ้นมาทันทีเลย พอบอกมีลุ้นนะแล้วเงยหน้าขึ้นมาทันทีเลย แล้ววันนี้นะคะได้ไปหาหมอที่ที่สองนะคะ หมอที่ที่สอง ก็บอกว่า ไงคะ <laughs> บอกว่าไงคะบอกว่าไงคะพยักหน้าพยักหน้าบอกว่าไงคะ เอ๊ะ หมอที่สองบอกว่าไงคะ หมอที่สองบอกว่าไงคะลูก <laughs> หมอที่ที่สองบอกว่า น้อง บอดทั้งคู่นะคะ โอกาสเหลือน้อยนะคะที่จะได้มองเห็นนะคะ โอกาสเหลือน้อย แต่ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถึงน้องจะมองไม่เห็น แต่แม่เกียงก็ ไม่ถือว่าน้องเป็นภาระนะคะ น้องๆเก่งมากช่วยเหลือตัวเองได้เก่งมาก ช่วยเหลือตัวเองได้ดีมาก วิ่งเล่น สนุกสนานรู้จักที่กินข้าวรู้จักกระบะทรายสอนแป๊บเดียวก็รู้นะคะ สอนง่ายมากนะคะ ก็ ตาน้องหมอบอกว่าน้องอาจจะเป็นกรรมพันธุ์หรืออาจจะเป็น อยู่ในไผ่ก็พูดหมอก็พูดเหมือนกันหมดนะคะว่า เพราะทุกคนก็ไม่รู้ว่าน้องเจออะไรมานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องค้นหาแล้วว่าน้องเจออะไรมาก็รู้แค่ว่าน้อง ตาบอดเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งคู่นะคะ แต่ก็เผื่อมีปาฏิหาริย์นะ เผื่อมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับน้องนะคะเหมือนกับวิเศษนี่แหละก็รอปาฏิหาริย์นะเผื่อวิเศษเดินได้วิ่งได้นะคะ น้องทำวัคซีนเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับ ยายขวัญข้าวนะคะ ยายขวัญข้าวเอ้ยยายขวัญใจนะคะพูดผิดยายขวัญใจนะคะยายขวัญใจก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ หยอดยา เห็บหมัดแล้วนะคะ น้องๆก็จะอยู่กับแม่ปกติแล้วแม่ทำห้องให้เขานะคะ แม่เกียงจะไม่ให้เขาไปรวมกับ คนอื่นๆเด็ดขาด ให้เขาอยู่เฉพาะของเขาเลยนะคะ จะทำห้องให้เขาต่างหากนะคะให้เขาอยู่ด้วยกัน นะคะ เพราะว่าเอาไปข้างนอกเขาไปเจอเพื่อนๆข้างนอก มันเขามองไม่เห็นอยู่ดีทีนี้ที่มันกว้างก็ไม่ค่อยดีกับน้องนะคะก็ให้อยู่ที่จะทำให้ใหม่เนี่ยค่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะว่าห้องใหม่น้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะน้องๆจะอยู่กันยังไงนะคะแต่ตอนนี้น้องๆอยู่ห้องนี้ไปก่อนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ตาบอดก็ไม่มีอุปสรรคอะไรนะลูกเนาะ ไม่มีอุปสรรคอะไรหรอกพวกหนูเก่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ ป้าดอดก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมลูกบอดก็มีปัญหา อยู่นะคะ เอ็นดูสงสารนะคะแต่ว่า น้องก็มีความสุขของน้องนะคะได้อยู่กับแม่ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ หนูได้อยู่กับแม่หนูก็มีความสุขแล้วเนาะ อยู่กับแม่ก็มีความสุขแล้ว นี่พี่วิเศษไว้คอยกกคอยกอดเนาะตอนนี้พี่วิเศษไปอยู่ห้องโน้น รอกินข้าวเสร็จแล้วแล้วค่อยมาห้องนี้นะ ไปโรงพยาบาลก็เก่งมากเลย กลับมาก็มากินกันใหญ่เลยนะคะ กินข้าวกันใหญ่เลย มาถึงก็หิวกันกินข้าวนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ยายขวัญใจนะคะ นี่ขวัญใจ ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ หยอดยาเรียบร้อยแล้วนะคะ นอนสบายใจ ช่วงพักผ่อน ตอนนี้เป็นช่วงพักผ่อนใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ให้เขาได้พักผ่อน นอนซะ มาถึงก็กินข้าวกันหิวกันมากเลยนะคะ ส่วน ตะวันทำหมันนะคะทำหมันอยู่นะคะ อยู่โรงพยาบาลพรุ่งนี้ไปรับนะคะ ตะวัน สองสาวคนเก่งลูก เดี๋ยวหนูจะเติบโตขึ้นมา ด้วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะลูกนะ ถึงหนูจะมองไม่เห็น แม่ก็ไม่คิดจะทอดทิ้งพวกหนูนะ ชีวิตพวกหนูก็จะมีคุณภาพที่ดีนะลูก อยู่อย่างมีความสุขนะคะ รู้ไหมคะ อยู่จะมีความสุขนะลูกนะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย ถึงจะมองไม่เห็นก็ไม่ต้องกลัวอะไรเนาะ แม่คนนี้จะดูแลพวกหนูเอง จะเป็นตาให้หนูเองนะลูกนะ จะเป็นหูเป็นตาให้หนูเองนะคะ คนเก่งของแม่ นอนท้องป่องเลย เลี้ยงแล้วก็รักนะคะ รักมาก เลี้ยงแล้วก็รัก หลับแล้ว หลับแล้วนะคะ เมื่อกี้ยัง จะเล่นอยู่เลย นี่หลับแล้วนะคะ ก็สรุปว่าน้องทั้งสองตาบอดแน่นอนแล้วนะคะ หมอทั้งสองที่วินิจฉัยเหมือนกันหมดนะคะ ว่าน้องตาบอดนะคะ ตาน้องฝ่อนะคะ ก็พ่อแม่ก็ ไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ แม่เกียงจะเป็น หูเป็นตาให้เขาเองนะคะ ส่วนหูเขาดีกันอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้หูฟังเอานะคะ แม่เกียงจะเป็นตาให้เขาเอง พาเขาเดินเที่ยวโน่นนี่นั่นเอานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ก็ สนับสนุนค่าทำกรงให้กับน้องได้นะคะ เพราะว่าแม่เกียงทำกรงให้น้องนะคะ ก็ซื้อเหล็กค่อนข้างจะแพงอยู่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ support น้องๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ